ดีค่ะทุกคน <laughs> มาฮอดจอดถึงแล้ว อีกประมาณโล2โลเนี่ยสิฮอดงาน มื้อนี้ลูกสาวบ่ได้มานำค่ะ คึดฮอดคึดฮอด เงียบเหงาซะเหลือเกิน มากินกุ้งเผาก่อนเข้างานนะคะ ฝากกุ้งตัวนี้ไปให้น้องแพรวาแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่สิกินเพื่อเด้อลูก <laughs> วันที่ 1เจอกันนะคะ วันนี้น้องไม่ได้มาด้วยเพราะว่าไกลมาก ประมาณ 430 กิโล ก็เลยบอกแม่น้องว่าถ้างานวันที่ 1ดีกว่า เพราะว่ามื้อนี้มันไกลเกินไป
อืม
แล้วทีนี้คันสิให้ขึ้นรถมันเฮาก็บ่ทันได้เคลียร์ของอยู่รถอยู่ เพราะว่าของอั่งเต็มรถเลย <laughs> มันบ่มีมันนั่นบ่มีหม้องไว้ มื้ออื่นเราก็จั่งสิเอาของลงหอแล้วก็จั่งเคลียร์รถ นี่ กุ้งเผาฉ่ำๆ จ้ะ ขออนุญาตกินอ่าง ว้าว ถึง
อืม
แซ่บบ่คะ ต้องแซ่บไม่ฮ้อน ฮ้อน มา ลองมา
อื้อหือ